คนที่เป็นบ้าเกิดจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือวิบากกรรมอย่างเบาจากกินเหล้าดื่มสุราเมรัยเสพสิ่งเสพติดพอถึงเวลาวิบากกรรมนี้ส่งผลจะกลายเป็นคนบ้าจำไว้นะคนที่บ้าคนเสียสติเกิดจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทวิบากกรรมอย่างเบาในศีลข้อที่5เกิดมาแล้วเป็นคนบ้าเกิดมาก็ดีแต่อยู่ๆวิบากกรรมส่งผลนี่แหละที่เราคิดไม่ถึงไม่ค่อยมีใครบอกไงว่าการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนี่ยเกิดมาแล้วเป็นคนบ้าเราลองไปพูดเด็กมีใครเชื่อเราหรอกไม่มีใครเชื่อว่ากินดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนี่ยจะเกิดมาเป็นคนบ้าพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ชัดเจนเลยการดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทวิบากกรรมอย่างเบาเกิดมาแล้วทำให้วิปลาสหรือเป็นคนบ้าส่วนวิบากกรรมอย่างหนักจะนำไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกเราคิดว่าเอ้ยเราดื่มเหล้าไม่มีผลใช่ไหมนี่แหละพอถึงเวลาบางคนเนี่ยการงานดีเป็นคนร่ำรวยเป็นคนมีเงินทำไมอยู่ๆเขาเกิดสติแตกเป็นบ้าล่ะนี่แหละวิบากกรรมมันส่งผลไม่เชื่อไงการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทจะเป็นวิบากที่ทำให้เป็นบ้าไม่ใช่ว่าคนลำบากอย่างเดียวที่เป็นคนร่ำรวยหรือคนที่ทำมาหากินคนหน้าตาดีคนที่มีฐานะดีก็มีเป็นเพราะอะไรนี่คือวิบากกรรมจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทที่หลายๆท่านเองไม่เคยรู้มาก่อนว่าการดื่มสุราและเมรัยหรือการเสพสิ่งเสพติดหรือการเสพสิ่งมึนเมาทั้งหลายจะเป็นวิบากกรรมนำพาให้เสียสติหรือเป็นบ้าได้เพราะนั้นรู้แล้วถ้าละเลิกได้ก็ละเลิกเสีย